君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming。
เบนเบน game mode ให้แป๊บนึงได้ปะกูจะให้คนดูของ
อีกแล้ว
เออ ก็คลิปที่แล้วกูไม่ได้ลงไง กูลบทิ้งไปแล้ว
เปิดให้แล้ว
โอเคน่าเดี๋ยวกูปิดไมค์ก่อน
มึงมึงลองดูของอ่ะ
โอเคครับ mod ที่เบนลงมาก็ของก็เป็น mod เออ
พวก
เขาเรียกว่าไงเหมือนแบบ
ดาบอ่ะ
เขาเรียกว่า
กูเอา
เอ่อแร่พิเศษครับ ก็จะมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย จากที่ผมไปฟาร์มของกันมาเสร็จแล้วพร้อมจะสู้กันแล้วครับ
พอยังพอยัง
มาเริ่มได้
พร้อมยัง
พร้อมแล้วมาเลย แนะนำให้เอาเบนก่อนไอเบนไม่ไม่มันไม่มีเกาะ
สุดยอดสตรีมากเลย
เฮ้ย กูสู้คนนะ <laughs> ฉัน
อุ้ยแหลกแหลก
อุ้ยไอ้ที่เรากูที่ที่ทำกู
กูเห็นว่าไม่มีเกาะกูเอาก่อนแล้ว
กูก็ไม่หรอก แล้วกูวิ่งแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าออกออกนอกวงดิสัส เฮ้ยเป็นอย่างโอ้กลัวกันนี่เลยเหรอ
กูดูนะกูดูนะ
มึงอย่าออกนอกวงดิเฮ้ยมาอยู่ในวงดิ
อ่าโตโตโต
อยู่มาอยู่ในวงดิ อยู่ในวงมาอยู่ในวง
เนี่ยเหมือนตีได้
โอ้ยออกออกตีกูไอ้สัสโอ้ยเกือบตาย อะไรอะไร
เหมือนตีได้แค่ขา
หืมหืม อะไรนะว่าอะไรนะ
เหมือนตีได้แค่ขาไว้เนี่ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยชิบ
ตัวเท้าแตก
ไอ้เหี้ยหมวกกูแตกชิบหายแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เฮ้ยเบนรองเท้ามึงแตกเหรอ
โอ๊ยจะทำทำไม
ไอ้เบนเบนเบนเท้าแตกแล้วเบนเท้าแตกแล้ว เฮ้ยทำไมกูตีมึงไม่ได้วะกูตีได้แต่ขามึงอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> เอาละอาเธอร์
เอาของกูมาดิ ของกูเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวดิรอรอก่อน ของเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมวกกูแตกไอ้สัตว์อย่างเงี้ยเลย
แป๊บนึงนะแบมของมาดับของ
อ่ะ
กูไม่มีโล่
กูมีแต่หมวกทองอ่ะใส่หมวกทองไว้ก่อน
มึงให้ดาบกูทำไมสองอันวะ
ใจดีไง
ก็มีสองอัน
เพื่อนดาบกูยังชาร์จ
ไอ้อ๋องก็ enchant หมดอะ
ไม่
ที่มึงถืออยู่อะที่มึงถืออยู่
เนี่ยหมู
อะไรวะที่ไอ้ชาร์จอะกูไม่รู้เหมือนกัน
มัน enchant กัน มึงก็ดูที่มึง enchant มามันใส่อะไรบ้างอะที่มึง enchant ไว้อะ มาสู้อ่องมาสู้กูก่อนมะ
อันนี้ใครอยู่ก่อนก่อน
มึงก็สู้กันไปดีกูแพ้ไปแล้วรอบนึงไง
กินเหี้ยอะไรมันฝรั่งไอ้สัตว์ไอ้กระจอก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแบมวับอยู่ตรงหน้ากูได้ไงวะ
อ้าวว้าวเหรอ
เออ
กูเดินไปหามึงแบบเนิบๆเลยนะ ให้กูชนะ
ไม่งั้นกูคงไม่นั่งกินอย่างนั้นหรอกครับ
กูชนะ
กูไม่มีเลิกอ่ะ
โอเครอบที่หนึ่งผมชนะเดี๋ยวไปดูรอบที่สองกันเลย
กูไม่มีเลิกอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชม
หรือซอมบี้ก็ทุบได้
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เซิร์ฟไอเบนเป็นไรไม่รู้ครับอยู่ๆผมก็บินได้เฉยแล้วผมก็
อะไรนะ
เจ็บรัวๆเลย
มันเผาก็ทุบได้
กูกูบอกแล้วถือมีด
อยู่ๆดาบไอเบนก็ตีดาบตีบล็อกทีเดียวแตกครับ
ถือก็ได้
ฟัก
เซิร์ฟมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เซิร์ฟพัง เฮียเบนเซิร์ฟเป็นไร
เออเปิดเกมหมดให้แล้ว เปิดเกมหมดแล้ว
เกมหมดเหรอเนี่ยนี่ game mode ใช่ปะ
เออ
game mode เชี่ยอะไรทำไมกูยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย
กูเกมหมดแล้ววะออกเกมหมดยัง
game mode พ่อมันแล้วกูตายได้ไง
เกมหมดแล้ว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกมหมดนะ
ไอ้เอาแบบมึงไม่เกมหมดอ่ะ
กูไม่รู้เซิร์ฟเป็นอะไรเนี่ยกูตายรัวๆเลยเนี่ย เฮียเบนมึงทำอะไรกู
กูบอกเป็นหัวห้องแล้ว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกมหมดนะ
กูบอกเป็นหัวห้องแล้วแบบ หายยัง หายยัง
เฮ้ยมันหายเจ็บวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
ไปไหน
เดี๋ยวนะเฮ้ยกูหายเจ็บ
กูบอกเป็นหัวห้องไง
อ้าว
แบบแล้วแบบมึงตาย
ไม่รู้ เฮ้ยกูหายเจ็บแล้วกูบินแล้วกูหายเจ็บแล้วกูบินได้อะเนี่ย นี่มัน game mode อยู่ปะ
ใช่ เกมหมด
แต่มึงตีกูตายเชื่อป่ะมึงลองบินมาตีกูดิ
ปั๊บมึงไปหัวห้องด้วย
อ่ะมึงลองบินมาตีกู กูไม่ได้ game mode เห็นป่ะ
เกมหมดไหนวะ
กูไม่ได้ game mode กับมึง
ว่าเซิร์ฟพังๆนั่นแหละ
นี่ขึ้นกูตายรัวๆเลยเนี่ยเหี้ย
เริ่มรั่ว เริ่มรั่วแล้วไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ด่าไปตีบล็อกแตกแล้วไอ้เหี้ยเป็นนี่อะไรกันเนี่ย นี่เห็นป่ะกูบินได้กูไม่ได้ game mode พวกมึงนี่
เซิร์ฟรั่วอะไรไอ้เหี้ย ออกออกเซิร์ฟรั่วเซิร์ฟ เซิร์ฟเป็นรั่ว
เก็บแร่อยู่ปะเนี่ย
เซิร์ฟพังไอ้เหี้ย